สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป baac Mobile ธกสนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่ตู้ไทยพาณิชย์นะครับ ต่างธนาคารว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเงินข้ามธนาคารได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะธนาคารธกสกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสำหรับวิธีการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป baac Mobile ที่ตู้ SCB ไทยพาณิชย์นะครับ มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กดเข้าไปที่แอป baac Mobile ธกสนะครับ กดตรงที่ถอนเงิน แล้วกรอกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เลือกช่องทางการถอนเงิน เลือกตู้ ATM นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกธนาคารเจ้าของเครื่อง ATM นะครับ ให้เลือกไทยพาณิชย์นะครับ เสร็จแล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะถอนแล้วกดต่อไปนะครับ อ่านรายละเอียดว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องกดยืนยัน ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้รับรหัสถอนเงิน 6 หลักนะครับ ให้เรานำรหัสถอนเงินไปที่ตู้ ATM ไทยพาณิชย์นะครับ มาที่ตู้ ATM ไทยพาณิชย์นะครับ กดตรงที่กดเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ กดธนาคารอื่นผู้ให้บริการทางการเงินอื่นนะครับ กดตรงที่ธกส BAAC กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราแล้วกดถูกต้องนะครับ ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ อย่างเช่น ยอดเงินที่ต้องการจะถอนและค่าธรรมเนียม 15 บาทนะครับ ในกรณีถอนข้ามธนาคารนะครับ กดถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับให้กรอกรหัส 6 หลักที่เราทำผ่านแอป baac Mobile เมื่อสักครู่นี้นะครับ หากเราต้องการรับสลิปให้กดถูกต้องรับสลิปนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการรับสลิปให้กดถูกต้องไม่รับสลิปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรารอสักครู่นะครับ เพื่อรับเงินที่ช่องรับเงิน รับเงินเสร็จแล้วรับสลิปนะครับ ในกรณีกดรับสลิปนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป baac Mobile ธกส ที่ตู้ไทยพาณิชย์ข้ามธนาคารนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ